ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ วันนี้เรามาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ ขออภัยด้วยที่มาสายนะ ก็วันนี้นะครับมีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับ มีกิจกรรมให้เราทำถึง ห้า กิจกรรมด้วยกันนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม ถึงเวลาสนิทกับเบซีมากมากขึ้นแล้วนะครับ จดหมาย ลักส่งต่อความในใจนะครับกอบลินขโมยเอ่อกอบลินหัวขโมยที่ปรากฏในพื้นที่ล่านะครับ แล้วก็ ฝากรักไปกับบันทึกการผจญภัยกิจกรรมวาเลนไทน์ สุดท้ายครับ Hot Time พื้นที่ล่าแล้วก็เบลปรากฏตัวเพิ่มขึ้นนะอ่ะเราดูที่เบลก่อนดีกว่า ผมว่าน่าสนใจนะครับ เราไปดูที่เบลก่อน ปึ๊บ กิจกรรม Hot Time พื้นที่ล่าครับเบลปรากฏตัวขึ้นนี่ Hot Time พื้นที่ล่าเอ่อออกไปผจญภัยนะครับ นั่นคือวันที่ แปด กุมภาพันธ์จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ นั่นคือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์ต่อสู้ ค่าประสบการณ์ทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์พาหนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วันที่ แปด กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี่เพิ่มอัตราการ drop item อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไปฟาร์มกันเพลินๆ ทะเลพื้นที่ทุกจุดน่าจะโชคเลือดแน่นอนนะครับ เวลาของการออกล่าเบลจะปรากฏ ตัวขึ้นอีกครั้งในวันเสาร์ครับ เวลา ห้าโมง คือจริงๆแล้วเนี่ยวันเสาร์ไม่มีเบลนะครับ วันเสาร์ช่วงบ่ายสามจะเป็นนูเวอร์ใช่ไหมแล้วเบลเนี่ยจะปรากฏในวันอาทิตย์บ่ายสามแทนนะครับ แต่ว่าหลังจากเราจัดการเออไม่ใช่นูเวอร์กากามอสอ่ะจะเป็นบอสกามอส หลังจากบ่ายสามของบอสกามอสแล้ววันเสาร์เนาะก็รออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับเออสองชั่วโมงรออีกสองชั่วโมงจะ ได้ไปยิงเบลอ่ะก็มีเวลาเดินทางอยู่นะครับ หลังจากจัดการกามอสเสร็จก็มีเวลาเดินทางเพื่อไปรอยิงเบล แล้วเบลเนี่ยตั้งแต่วันที่ แปด จนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เพิ่มการ drop นะครับ ใช้ว่าเพิ่มการ drop หัวใจของเบล พลังควบแน่นของเบล สองเท่าเลยนะครับ มีโอกาสได้มากๆเลยนะครับ กับเจ้าของตัวนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ มีโอกาสใช้ว่ามีโอกาสนะครับ ไอเทมสมบัติที่ปรากฏตัวในพื้นที่ล่ามากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือชิ้นส่วนแผนที่ อะไหล่เข็มทิศ วัตถุดิบนะครับในการสร้างน้ำทิพย์วิญญาณ แล้วก็วัตถุดิบในการสร้างน้ำทิพย์วิญญาณเอ่อยามานานะยาเลือดกับยามานานะครับ มีโอกาสเพิ่มขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนครับเขาบอกว่าลงทุนฐานที่อัปเดตในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ครับ แล้วรับอัตราการ drop item เพิ่มสูงสุดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อลงลงทุนฐานนะครับ อัตราการ drop item จะเพิ่มแก่ monster ที่กำหนด ตามฐานที่ลงทุนนะครับ เอ่อเมื่อรวมกับกิจกรรมอัตราการ drop จะได้รับ การ drop สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็อย่างที่ว่าไปเนาะว่าถ้าเราลงทุนแล้วเนี่ยนะครับพอเป็นเลเวลยี่สิบจะได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อวานเนาะที่เราคุยกันนะครับอ่ะตัวพื้นที่ล่าครับที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาก็เหมือนง่ายๆว่าไอตัว เอ่อไอตัวอุปกรณ์สมบัติต่างๆเนี่ยจะขยายในการ drop ในหลายๆพื้นที่นะครับไม่ได้กระจุกอยู่ที่เดียวเนาะอย่างเช่นน้ำตาสีเลือดอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ฝูงหมาป่าทุ่งหญ้านาบันเนาะการปลอบประโลม ของนาคนะครับการปลอบประโลมของนาคก็ อยู่ที่ทุ่งหญ้านาบันเหมือนกันแต่ว่า เอ่อ เป็นแบบว่า monster ทุกตัวนะเป็น monster ทุกตัวนะครับในทุ่งหญ้านาบันอันนี้น่าจะต้องแล่นะถ้า เอ๊ะหรือแค่ฆ่ามั้งน่าจะแค่ฆ่าก็พอมั้งอันเนี้ยน่าจะแค่ฆ่าก็พอเนาะอย่างพิษอย่างเงี้ยพิษร้ายของมาร์คทานันอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนต้องไปแค่ ซากปซากปรักหักพังศิลาใช่ไหมอ่าแต่ตอนนี้ถิ่นฐานพาดิวก็ไปได้นะครับ อ่ายาน้ำเซเลคานไปทำพอตตี้อะไรเงี้ยนะในส่วนของตรงนี้นะครับก็มีการขยายเพิ่มเติมใครที่จะเก็บอะไรยังขาดอะไรอยู่ก็ไปตามหากันนะไปตามหากันของพวกนี้เพิ่มที่ drop แล้วนะครับประมาณนี้เลยเนาะอ่ะโอเคสำหรับกิจกรรมนี้จบไปเรียบร้อย ไปดูกิจกรรมแรกกันครับถึงเวลาสนิทกับ เอ็น พี ซี มากขึ้นแล้วนะอ่ะกิจกรรมนี้น่าจะเป็นกิจกรรมส่งของแล้วก็ จีบ เอ็น พี ซี นั่นแหละแต่ว่าจีบยากมากนะ <laughs> จีบยากมากนะครับ โอเคกิจกรรมนี้ครับเขาบอกว่าให้เราทำอาหารอย่างง่ายนะมันจะเป็นตัวที่เรียกว่าช็อกโกแลตบรรจุความรักครับ เมื่อเรามอบไอ้ช็อกโกแลตเนี้ยให้กับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี คนนั้นจะได้รับความสนิท นะได้มิตรภาพมากยิ่งขึ้นครับผมไม่แน่ใจว่ามิตรภาพเนี่ยมันเกี่ยวกับความรักหรือเปล่าหรือเป็นแบบว่าคะแนนที่ได้จากการสนทนาถ้าเป็นคะแนนที่ได้จากการสนทนาดีมากนะเราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งแบบว่ายกมือโบกมือ bye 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 เพื่อจะเก็บค่าความอ่าเขาเรียกว่าค่าความสนิทกับเขาอะเราสามารถเอาเนี้ยส่งให้เขาได้เลยเขาบอกว่าเชื่อมต่อเข้าเกมทุกวันครับรับวัตถุดิบนะกิจกรรมช็อกโกแลตนะครับในภารกิจท้าทายครับในวันที่เก้านะอันนี้ต้องไปวันที่เก้านะครับเชื่อมต่อเกมสามสิบนาทีเชื่อมต่อเกมหกสิบนาทีจะได้รับโกโก้แห่งความรักโกโก้แห่งความรักแล้วก็กิจกรรมนมสดนะครับในส่วนตรงนี้นะ มอบช็อกโกแลตครับเป็นของขวัญวันเวลาให้กับเหล่า เอ็น พี ซี เวเลียครับเพื่อเพิ่มคะแนนมิตรภาพรับของขวัญสุดพิเศษนะครับรับของขวัญสนับสนุนสุดพิเศษอ่าโอเคเขาเป็น คะแนนมิตรภาพในเชิงของความรักนะครับไม่ใช่คะแนนมิตรภาพอย่างที่ผมเข้าใจนะอ่ะถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวนั่นอย่างที่บอกครับเดี๋ยวไปลอง test กันให้ดูเนาะ ทีนี้ ความสำความพิเศษของกิจกรรมนี้คือมีคะแนนที่ถูกล็อกไว้ครับนั่นคือถ้าเราทำให้ซันโตมันจิบรรลุ หนึ่งพัน ค่าสนิทนะครับเรามีโอกาสได้รับของน่าจะให้เลยมั้งนะครับกิจกรรมตามนี้เลยนะอ่ะ ครีโอเหมือนกันครับ เป็นตามนี้เลยเก้าอี้ตกปลาโครงสร้างครีโอกุญแจทองคำนะตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกซันโตมันจิจะดีกว่ามากเลยนะให้หินครอนอัศจรรย์ด้วยมาสุ่มนะครับ ส่วนอันนี้ก็เฉยๆนะกุญแจทองกับครีโอ อันนี้ก็โอเคนะใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะครับบางคนบางกิวไม่ใช่บางกิวบางคนจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเอาไว้สลับ skill ม้าเนาะแต่ว่าถามว่าต้องใช้ของทุกคนไหมก็ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ก็ ทุกคนแหละ นะครับเป็นไปได้ก็ทุกคนแหละโอเค เอ่อกอบลินหัวขโมยในพื้นที่ล่าแต่อันนี้มันวิธีจับกอบลินอ่ะเดี๋ยวผมขอกดไปดูก่อน กอบลินอ่าโอเค quest เดียวกันนะครับอันนี้ก็กระโดดมาเป็นกิจกรรมที่สามก่อนนะครับเพราะว่ามันเหมือนต่อเนื่องนะมันต่อเนื่องกับกิจกรรมที่หนึ่งนะครับแล้วก็ อืมเดี๋ยวจดหมายเดี๋ยวผมกลับมาดูแล้วกันเนาะกอบลินนะครับเขาบอกว่ากอบลินตัวนี้นะ อืมก็ อ๋อโอเค ก็คือถ้าเจอนะครับถ้าเจอ เราสามารถที่จะไล่ไล่จับนะไล่จับก็คือตีเขานั่นแหละแล้วเขาก็จะมีโอกาส drop นะครับ เป็นตัวกิจกรรมห่อช็อกโกแลตแล้วก็นมสดมาให้เราในการทำของนะในการทำของนะครับเมื่อเปิดห่อช็อกโกแลตนะครับนี่มันจะเป็นห่อช็อกโกแลตอันนี้ใช่ไหมเมื่อเปิดห่อช็อกโกแลตครับจะมีโอกาสได้รับไอเทมในอัตราที่กำหนดครับมีหินคอนหนึ่งร้อยสเกลความทรงจำอะไรพวกนี้นะเออแล้วก็หินคอนสามหินคาพาสสามถึงสี่นะโอ้โหได้หินคาพาสมาก็ดีใจแล้วนะครับหลายๆคนเนาะ อ่ะยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่หินคอนบางครั้ง เออหินคาพาสนี่ดีมากนะครับอ่ะแล้วนี่ก็ถามว่าเออเอานมสดไปใช้ไหนก็วนกลับมาที่กิจกรรมเดิมนะครับก็กิจกรรมที่หนึ่งโอเคไปดูกิจกรรมที่สองกันนะครับจดหมายรักส่งต่อความในใจนะอ่ะจดหมายรักนะครับให้กับนักผจญภัยที่รู้สึกขอบคุณนะครับโดยกิจกรรมนี้ครับจะได้เป็นจดหมายมาแล้วให้เราเอาจดหมายนี้พิมพ์ชื่อนะพิมพ์ชื่อเออเขาบอกว่าให้ชื่ออะไรชื่อตัวละครอ่าให้พิมพ์ชื่อตัวละครนะครับชื่อตัวละครก็อยู่ล่างสุดเนาะข้างบนจะเป็นชื่อกิลด์ตรงกลางจะเป็นชื่อตระกูลนะครับเขาบอกให้เราพิมพ์ชื่อตัวละคร เมื่อเราพิมพ์ชื่อตัวละครแล้วนะครับของขวัญจะถูกส่งไปซึ่งที่ดีเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกตัว เอ่อช็อกโกแลตนะครับพวกช็อกโกแลตที่ เพิ่ม รางวัลนะแต่อันนี้เขาบอกว่ารับกำลังยี่สิบเมื่อใช้นะแต่ก่อนมันเป็นแบบความรู้นะอันนี้มันจะเป็นแบบกินแล้วได้ความรู้แต่อันนี้ได้รับค่ากำลังนะครับก็สาย life skill น่าจะชอบนะสาย life skill น่าจะชอบนะครับ ในกล่องนี้นะครับกล่องแห่งความรักเนี่ยจะมีโอกาสได้รับของตามนี้เลยหกชิ้นนี้นะครับอ่าหินคาพาร์ทแน่นอนละทุกคนต้องการนะครับ มีถ้าเปิดมาได้หินคาพาร์ทหรือหินคอนก็โอเคนะแต่หินคาพาร์ทจะดีกว่านะครับในบรรดาของแบบว่า โอกาสที่จะได้นะแต่ส่วนใหญ่ชอบออกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เกตความทรงจำหินคอนชิ้นส่วนผลึกอย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยออกนะเออบางทีกลายเป็นว่าในเนี้ยของที่ดีที่สุดเหมือนจะกลายเป็นหินคาพาร์ตว่ะอืมนะครับอ่ะโอเคกิจกรรมที่สองจบไปแล้วก็มาดูกิจกรรมสุดท้ายกันครับฝากรักไปกับ บันทึกการผจญภัยกิจกรรมวาเลนไทน์ครับบันทึกกิจกรรมวาเลนไทน์ครับตัวนี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ่อคนที่เคยทำไปแล้วเนี่ยหรืออันนี้ต้องทำใหม่นะ ถึงรูเบนที่เคารพครับข้าได้ยินมาตลอดว่าเรื่องราวความรักทุกเรื่องภายในหมู่บ้านเวเลียและคู่รักหลายๆคู่นั้นเกิดจากความช่วยเหลือจากท่านรูเบน ข้าที่คิดว่ามันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของหัวใจตามปกติแต่ความจริงแล้วเพียงแค่มองหัวใจก็สั่นรัวไปหมดแล้ว ผู้หญิงอ่าหญิงผู้นั้นเธอทำให้หัวใจข้าสั่นไหวจนมิอาจนอนหลับ จนมิอาจนอนหลับได้ทั้งคืน ดวงตาอันเปล่งประกายของเธอนั้นเพียงแค่ได้จ้องมองดวงตาคู่นั้นท่านลูเบนที่เคารพแม้ว่าข้าจะยังไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามของสาวผู้นั้นแต่ได้โปรดช่วยทำให้หัวใจของข้าพองโตเป็นสีชมพูทีโอ้โห เขียนจดหมายมาหาลูเบนอันนี้ลูเบนน่าจะเป็นแบบว่า เออเขาเรียกว่า อืม อาจารย์สอนจีบหญิงเออเขาเรียกว่าอาจารย์สอนจีบหญิงอารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณทำแบบนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายทุกคนที่ทำแบบนี้มักจะจีบผู้หญิงไม่ติด ถ้าคุณคุยกับเธอแบบนี้ มักจะจีบไม่ติด จีบผู้หญิงให้มีเสน่ห์ต้องจีบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าเอ่อ Doctor Love ป่ะเออ นะฮะพวก Doctor Love อะไรอย่างเงี้ย โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นบันทึกการผจญภัยในช่องตรงนี้นะด้านข้างล่างเลยนะครับซึ่งกิจกรรมแบบนี้มันมีแค่ช่วงนี้นะแบบว่าหนังสือ อ่าหนังสือ พวกบันทึกการผจญภัยที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมมีแค่เฉพาะช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้นเองเหมือนบันทึกกิจกรรมของฮาโลวีนอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำในช่วงฮาโลวีนก็ทำไม่ได้แล้วนะครับเลยกิจกรรมฮาโลวีนมาก็ทำไม่ได้แล้วหนังสือมันจะล็อกเนาะซึ่งของรางวัลก็ ไม่ได้ดีมากเวอร์วังครับแต่ก็น่าสนใจอย่างหินคอนสามสิบอันอย่างเงี้ยก็โอเคนะกล่องเครื่องประดับระดับสูงก็มาลุ้นใช่ไหมเออก็มาลุ้นกล่องเครื่องประดับระดับสูงกันนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ อ่า ในส่วนของหินคาพาร์ทยี่สิบอันเออก็ดีไหมผมว่ามันก็ดีนะอ่ะตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับโดยหนังสือบันทึก ไอ้ตัวนี้มันจะมีทั้งหมดเก้าหน้านะก็น่าจะทำไม่ยากนะครับน่าจะทำไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็สัปดาห์นี้มีการอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู จี เอ็ม สรุปกิจกรรมต้อนรับวันวาเลนไทน์หน่อย นิดนึงอ่ะอันนี้คุยไปแล้ว จี เอ็ม มิลูม็อกนะครับขอบคุณมากเลยนะคะที่คอยแนะนำคอยตอบข้อสงสัยและคอยเตือน เอ่อให้ไม่ลืมเติมคูปองใจดีสุดๆ รอบที่แล้วที่ไปทำ quest season รายสัปดาห์ด้วยกันก็ขอบคุณมากเลย ขอส่งจดหมายรักแทนคำขอบคุณอ่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่งจดหมายรักแทนคำขอบคุณนะครับ ก็ ซี เอ็ม Future ส่งให้มิรุม็อกนะอ่า ซี เอ็ม Future ส่งให้มิรุม็อกเขาบอกว่ามิรุม็อกเนี่ยใจดีมากนะครับ แล้วก็เป็น จี เอ็ม ที่น่ารักมากๆนะ หลายๆคนบอก เออเราต้องผมไม่แน่ใจเหมือนกันใครที่เคยเจอยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับว่ามิรุม็อก จี เอ็ม มิรุม็อกน่ารักจริงอะเปล่านะอ่านะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะต่างๆ นี่มาเป็นผู้ส่งความรักแล้วทำให้ชาวบ้านเวเลียสมหวังกันเถอะนะครับ ก็จะมีรายละเอียด อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกเนาะเป็นตัวบันทึกการผจญภัยนะครับ บันทึก กิจกรรมตัววาเลนไทน์นี่ Hot Time นะโอเคก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ไม่น่ามีอะไรมากแล้ว เป็นรูปแบบของเอ่อกิจกรรมทั่วๆไปนะครับอืม โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปอันนี้ก่อน อารมณ์แบบว่า เอาไป โพสต์ลง จะเรียกเอาไปโพสต์ได้ไหมเอาไปเป็นฉากหลัง <laughs> เอาไปเป็นฉากหลังของ ของเพจ นะครับเอาเป็นฉากหลังของเพจบางทีแบบว่าบางคนเข้ามาดูจะได้เห็นกดเพจเข้ามาว่าเอ้ยอ๋อโหมี drop นี่หว่าอะไรอย่างนี้นะไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปทำเป็นฉากหลังโอเคครับก็กิจกรรมทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของสงครามฐานหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวอัปเดตตัวนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้นะผมใช้ว่าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมมาทำแยกอีกทีนึงมานั่งคุยนั่งอธิบายกันนะครับว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรยังไงเนาะอ่ะจะได้เข้าใจกันรวมถึงเรื่องของการอัปโหนดด้วยนะครับการอัปโหนดด้วยว่า ในสิ่งที่คะแนนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราได้รับ เราต้องทำยังไงนะครับอ่ะตัวพวกนี้ผมไม่ยุ่งแล้วกันเนาะพวกอัปเกรดพวก buff เบิบ nerf อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อีกอันนึงนะครับที่มาแล้วนั่นก็คือตัว preset อัญมณีครับได้อีกห้าโอ้โหเป็นสิบครับดีมากๆดีมากๆโดยเขาบอกว่าสามารถซื้อกิจกรรมใบขยายช่อง preset อัญมณีนะครับหนึ่งช่องและกิจกรรมใบขยายเอ่อช่องกระเป๋าอัญมณีห้าช่องได้ที่ร้านค้ามาอย่างละหนึ่งอันนะอย่างละหนึ่งอันนะครับแล้วก็มี quest ให้เราทำนะมี quest ให้เราทำเดี๋ยวอันนี้ผมไปทำให้ดูนะเดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันน่าจะคลิปน่าจะเสร็จในวัน พฤหัสไม่ก็ศุกร์นะใครที่รอชมก็ขอบคุณมากๆเลยหรือถ้าใคร เอ่อสามารถนะครับรีบต้องการมีก่อนก็ลองไปหาดูหรือลองทำดูก่อนได้ผมคิดว่า quest น่าจะไม่ยากนะอ่ะโอเคครับ อ่ามีการปรับปรุง ยู ไอ รั้วให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอืมก็อ่ะโอเคประมาณนี้เท่านี้นะเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรม ในสัปดาห์นี้แต่ก่อนจากกันไปอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าตัวบันทึกการผจญภัยเนี่ย มันให้ทำใหม่ไหมสำหรับใครที่เคยทำไปแล้วนะครับกับตัววาเลนไทน์เนี่ยกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยมันมีให้ทำใหม่หรือเปล่านะครับเปิดมาที่บันทึกการผจญภัยครับบันทึกกิจกรรมเข้าตู้หนังสือมาเรียบร้อยนะครับไปดูกันที่เอ่อ วาเลนไทน์อ่ะอันนี้อันนี้ก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้วาเลนไทน์ปึ๊บ นี่ไงเห็นไหมนะครับใครเคยทำแล้วนะครับกับวาเลนไทน์ก็ต้องบอกว่าทำไม่ได้อีกแล้วนะครับทำไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเคยทำไปแล้วนะครับกับบันทึกตัวนี้ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมเช็คก่อน ว่า I-like-a-cat เคยทำ บันทึกการผจญภัยวาเลนไทน์ไว้หรือเปล่า ไปเช็คมาเรียบร้อยครับสรุป I-like-a-cat เคยทำนะครับกับกิจกรรมตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอประมาณความยาว ยี่สิบสาม นาทีคือพาไปทำเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าจูงมือกันไปทำเลยสำหรับเพื่อนๆเนาะก็ลองทำกันดูได้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะก็ลองดูได้นะครับกดไปที่มุมขวาบนนะจะมีตัวเอ่อ แนบลิงก์ไปที่คลิปนะครับคุณสามารถกดไปได้แล้วก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าทำยังไงสำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยทำกับกิจกรรมตัวนี้นะครับอ่าบันทึกการผจญภัยวาเลนไทน์นะครับเป็นกิจกรรมที่ทำได้แค่เฉพาะช่วงวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยถ้าเกิดสมมติได้กดเข้าไปดูนะอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในกิจกรรมต่างๆแล้วก็อันไหนที่ถ่ายคลิปได้เดี๋ยวจะทำออกมานะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย